สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายทีมทบดินฮะในค่ำคืนนี้ครับยังลุยต่ออยู่ แม่สิงห์คะนองนาเราคูโบต้า แอล ห้าสิบ ยังหนักอยู่ครับสิ่งที่เป็นห่วง ก็คือคันที่มากู้แหละครับจมไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ครับ คลิปที่สองเราครับ วันนี้เราต้องนอน ที่บ้านกลับไปหาลูกหาเมีย เหนื่อยแล้วครับ ไถนามาทั้งวัน รถไถจมนี่เขาบอกว่ายิ่งเหนื่อยฮะ อ่ะมาสู้กันต่อครับ ยังไม่มีใครท้อนะ หาพื้นที่ครับ ในพื้นที่ตรงนี้ กระชับไว้หมดแล้ว มีลมมีน่วมฮะ ดึงตรงไม่ได้ ต้องดึงทะแยงแหละครับ
ไฟบ้านเมีย บ้านเมียด่ากูอีกเลย ซักผ้า
มาต่อโซ่นะครับดึงสองคัน ลองดูพลังเขา อ่ะสัญญาณครับท่านผู้ชม ดึงสองนะ ไหวหรือเปล่า โอ้ ปั่นไปแล้วครับไปไปให้สุดไปให้สุด แหม่ คันข้างหน้าครับออกอาการจมแล้ว เอา อ่ะ ไป ไปให้สุดครับไปให้สุดเราไปอยู่ที่ดินแข็งแม่ ขึ้นเลยแล้ว โอ้ เอาซะเหนื่อยเลย <laughs> แม่ คลิปนี้ เขาบอกว่ามีรวยครับรวย
ถูสารรถผมหน่อย ก็พูดแต่ข้างหลังไม่ดูข้างหน้าเลยเหรอ ดีแล้วมึงรอไม่มากินกันจมมึงกินกันจมมึงก็โดนแน่ที่
ฮะ ดีแล้วครับขึ้นมาแบบนี้ ยังเหลือ ไม้ต่อสุดท้ายครับก็คือออกจากพื้นที่ ยังไม่จบนะครับค่ำคืนนี้ เป้าหมายเราต้องกลับบ้านไปกอดเมียให้ได้ <laughs> ไร่ละสองร้อยเจ็ดสิบครับไร่ละสามร้อย อุปสรรคมันรอเราอยู่ครับ เจ้าของรถไถก็บอกว่าจะต่อผมหลาย เจ้าของนาก็บอกว่าจะคิดแพงหลาย โอ้ ไปจบแต่ละแปลงฮะอุปสรรคล้วนๆเลย
เอาเส้นตั้นไปยังดิ เอ๊ะยัง เอาเส้นตั้น เอาเส้นตั้นอยู่ไหน ก็พ่วงต่อกันไงนั่นแหละที่พี่จับอ่ะ อ้วนดูโซ่เราเร็ว นั่นแหละนั่นแหละโซ่เองอยู่ตรงนั้นแหละ ไปไปตรงถนน ทางเลย ไปจอดทุ่งทุ่งนาข้างทางอ่ะ มาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมหลบให้
ไปครับช็อตนี้เรากลับบ้านกัน สามคัน นำไปก่อนแล้วฮะห้าศูนย์ สามหก ต้องหาลายให้ดีนะครับ อย่าไปซ้ำรอยเดิม อ่ะ ส่งทางกันครับ อายมาส่งทางเป็นมาได้เนี่ย ขึ้นมาแล้วไถต่อเลยครับ สุดจัดจริงๆ อ่ะเรียบร้อยครับในคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมท่านเลยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย แม่ในที่สุดเราก็ได้ไปกอดเมียละ <laughs>